ครับสาธุเจริญพร สวัสดีญาติโยมทุกคนทุกท่านนะฮะ ติดตามรับชม เรื่องราวข่าวสารช่อง YouTube ของพระอาจารย์ วันนี้หลายคนสงสัย นะฮะ ว่าที่พระอาจารย์ ได้ย้ายมาอยู่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ให้ ความเคารพติดตามศรัทธาเชื่อมั่น นะฮะในหลักธรรมคำสอน ซึ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับ ตัวอาตมาภาพเองเลย คือก่อนหน้านี้ อาตมาภาพเองก็เคยอยู่ที่วัดนี้นะฮะ เคยมีความคิดความฝันว่าหนึ่งในนั้น ก็อยากมาอยู่ที่กุฏิหลังนี้ ซึ่งก่อนอื่นต้องขออธิบายเลยว่า ด้วยสังฆบารมี แห่ง อริยดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านหลวงปู่นะฮะพิมพาวาจาสิทธิ์ ซึ่ง เดิมท่านก็อยู่ที่วัดหนองจางู แล้วก็ หลากหลายมากมายนะฮะกุฏิ ขอขอโทษนะที่แผนกล้อง เร็วเป็นอย่างมาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสาธุเจริญพรทั้ง สองพันห้าร้อย กว่าคนนะ วันนี้เคยนัดแนะกับโยมไว้อยู่ว่า เราจะ ไลฟ์สด ผ่าน Facebook ซึ่งเป็นไลฟ์สดที่ นานๆครั้งก็มีทีนานๆปีก็มีหน วันนี้ขอไลฟ์สดผ่าน YouTube เพื่อญาติโยมทุกคนทุกท่าน ด้านหลังนั้นเป็นส่วนของห้องพักนะญาติโยมนะ ลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็ด้านข้างนี้ก็เป็น รูปของอาตมาเองโยม ซึ่งทำกรอบไว้ ย้ายมาหลายที่แล้ว กะว่าจะได้ใช้ในงานสักที สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ว่าจะได้จัดดอกไม้ใส่สวยๆก็ไปเผาคนอื่นก่อน โชคดีบารมีเกิดโยมเอ้ย ย้ายหลายที่มีหลายเหตุหลายประการ ไอ้คนอยู่กับที่ดันให้อาตมาเหมารถไปเผาทุกทุกที่ ดีไม่ดีก็ช่างความตายมันไม่แน่นอน นะฮะ จะบอกว่าตัวเองเป็นคนดีมีหลักฐาน เชิญท่านดีไปเถอะ ดีก็เป็นหนีคือเก่าล่ะพี่น้อง อย่าเว้าหลอนไหล หรือว่าอาตมาบ่อัน เว้าซอยกะสร้าง แล้วแต่ ว่าสันดีพี่น้อง ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นล่มสังฆบารมี พระเดชพระคุณหลวงปู่พิมพาธรรมวโรอันนี้เว้านี่บ่ได้ออกอ้างเพิ่นเด้ ขอบคุญขอบคุณ หนึ่งพัน สองพัน สองพัน สามพัน คน นะที่ติดตามอาตมาก็มีทั้งดีทั้งบ่ดีธรรมดาเนาะคนเนาะคนคือกันบ่ได้กันมาคือเรา ธรรมดาก็มีดีแน่ชั่วแน่เว้นแต่ว่ามันสิขายหน้ากันบ่เท่านั้นคน ให้มันดีไปเบิดก็บ่แม่นถ้าต้นไม้เฮาปลูกขึ้น มันก็บ่ได้ซื่อบ่ได้ตรงไปเบิดเด้ คันสิมันซื่อคือต้นตาลนี่คันยอดมันด้วนนี่ก็ใช้งานบ่ได้อีก คันต้นตาลยอดด้วนนี่เปรียบเหมือนพระก็ปาราชิกคุณโยม นะ เอา บ่เว้าหลายใหญ่ห่างจ้าจีจอย เปิดปุ่มไมค์กัดความบอกแห่งหลายขยายหัวข้อเอาก่อนสอนต่อเอาละเนาะหานี่ศรัทธาท่าน ผู้สุคน นะฮะ พระอาจารย์แหลม ก็เป็นพระนักเทศน์ อบรมเด็กน้อยคือต ตลกแท้ แต่อยากหัวแท้ เทศน์ให้ผู้เฒ่าฟังกะ เสียงอิงเสียงอ้อย เพื่อเป็นตาอ่อนซ้อนแท้ ไปอยู่ไสก็ได้ว่าซั่น ขอโทษหลายๆเด้อ อยู่ไสก็อยู่ยาก มันเก่งแต่น้อยพี่น้องแก้ว ถือตั้งแต่เพิ่นขายหน้าอยู่ว่าเศร้าก็สร้างธรรมดาของว่าคนเฮามันมีดีมีชั่ว ถ้าเรามองเนี่ย ว่า จุดจุดนี้มันไม่ดีสิ่งเหล่านี้มันไม่ดี มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีตลอดชีวิตไปเลย เมื่อก่อนพ่อขุนรามเนี่ย กูมึงไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยขอโทษขออภัยอาจจะเป็นคำว่าที่ว่าสุภาพ เมื่อก่อนเป็นคำพูดที่สุภาพมาก ทุกวันนี้หันมาพูดฉันเธอคุณท่าน คำว่ากูมึงมันไม่มี แล้วเราไปให้สรรพนามเหล่านั้นว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็เหมือนกับเรามองหรือมีความรู้สึกกับสิ่งของคนสัตว์ต่างๆว่า สิ่งเหล่านั้นไม่ดีอย่างนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ดีอย่างนี้คนนี้ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ ก็โดยเหตุผลว่า มีหลักฐานว่าเขาไม่ดีเขาเป็นอย่างนี้นะ มีคนน่าเชื่อถือพูดเล่าต่อๆกันมาว่าเขาไม่ดีนะ หรือแม้แต่เราไปเห็นเองว่าคนนี้แหละมันไม่ดี ก็ถูกกับหลักการของพระพุทธเจ้าอีกสิบประการ ขอเปิดเผยใน ห่วงเวลาของช่อง YouTube ในเวลาข้างหน้า เรื่องราวเหล่านี้อาตมาภาพเคยเล่าผ่านไลฟ์สด แห่ง Facebook ซึ่งเป็นช่องของท่านอาจารย์พระมหาเกิดเกียรตินิรุตติเมธีแล้วก็กับพระอาจารย์เอง มีอยู่สิบประการที่พระพุทธเจ้าให้หลักของเหตุและผลว่า ฟังแล้วเชื่อไหม ได้ยินแล้วเห็นแล้วเป็นยังไง สิ่งเหล่านี้ที่ได้ยินได้เห็นได้ฟังได้ดูมา เป็นจริงหรือไม่เชื่อได้เพราะเหตุอะไรปฏิจจสมุปบาทและ อิทัปปัจจยตา เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้า ช่วย ให้ มนุษย์เหล่านั้นได้มีความคิด สิ่งเหล่านี้แหละครับที่เรียกว่าหลุดพ้นจริงอยู่ว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาของ เหตุและผล เราอาจจะมองเหตุผลที่เผินๆเห็นเหตุผลที่ ใช่แล้วล่ะ ไอ้เชี่ยนี่มันชั่ว ใช่แล้วล่ะมันคือคนที่ไม่ดีมันไม่รู้จักหน้าที่ ที่เขาอยู่มาตรงนี้ สิ่งที่ดีที่สุดคือสิ่งที่เขาทำมา พุทธเจ้ากล่าวไว้ว่าไม่ให้เชื่อ เพราะฉะนั้น เฉลย ในโอกาสหน้าเวลาต่างๆญาติโยมทุกคนทุกท่าน สาธุสาธุสาธุเจริญพรสาธุสาธุ ญาติโยมทุกคนทุกท่านเคารพชมโอ้ยบ่เกิดว่า คนที่เบิ่งหลายปันนี่ ธรรมดาอาตมาไปเทศนี่ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหรือหนึ่งร้อยคนเท่านั้นที่เยอะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อ ป้าด เป็นพันสองพัน ว่ากันเว้ากันเบิง ธรรมะสารานัว ตามภาษาภาษานักเทศ บ่จัดฉากบ่จัดมุก ไม่จัดหาไม่จัดสาระ ไม่มีอะไรเลย เรื่อยเปื่อยธรรมดาธรรมะคือธรรมชาติ สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งใดมีเหตุมีปัจจัยสิ่งนั้นย่อมมี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เรียกว่าธรรมะสาธุเจริญพรขอญาติโยมทุกคนทุกท่านช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ นะฮะ อย่าลืมย้ำคล้องกองระฆังและกระดิ่งติ๊งๆให้กับช่องชีวิตนี้อินดี้ไทยแลนด์สาธุเจริญพร